นี่บ่ค่อยมีแดด สวัสดีค่ะพี่น้อง หมูแดดเดียวนะคะ อันหมักไว้คืนนึง แต่ว่าแดดมันยังบ่ทันได้กามปานใดค่ะพี่น้อง นี่นะ พี่น้อง อัน นี่นะ หมูแดดเดียวถุงละ 10 ยูโรนะคะ แต่ว่าเพิ่นขายแพงกว่านี้ได้ แต่ว่าน้องก้อยขายส่ำนี้ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ <coughs> หมักไว้แต่คืนแล้วล่ะพี่น้อง บ้านเฮาก็ผึ่งไว้ แม่นบ่ ผึ่งไว้ แล้วก็เอาเข้าเตาอบ อันนี้ลูกค้าเพิ่นสั่งเรียบร้อยเด้ น้องก้อยจั่งเฮ็ด เพิ่นสั่งแหนมอีก แล้วก็หมูย่างนะคะ หมูย่างนมสด แต่ว่าบ่ทันมีเวลา ค่อยๆ ทยอยเฮ็ด เพราะว่า <coughs> วันเสาร์อาทิตย์นี้ไปหั่นผักอยู่โกดังร้านอาหารไทยนะคะพี่น้อง นี่ นี่ อันนี้หมูย่าง ตอนบักใหญ่เลยเด้อนี่ โคโลเคเล ซื้อกับน้องก้อยนี่คุ้มเด้นี่ คุ้มเลยนะคะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดตอนใหญ่ เพื่อหยัง เพื่อว่าบัดยามมันสุกแล้ว มันก็สิแบบว่าหดลง หดโตลงอีกนะ บัดยามมันแห้งแล้วนะ อันนี้มันคือคืนเดียวเอง มันบ่มีแดดคืออยู่เมืองไทยเฮาพี่น้อง บางเทื่อก็สั่งแหนมเด้พี่น้อง มีออเดอร์ มีแหนมแหน่ แล้วก็มีหมูย่างนมสด คนเฮาคันมีความขยัน อยู่ไสก็บ่อดตายพี่น้อง แล้วก็เฮาก็เฮ็ดแซ่บถึงเครื่องซี้นะ ให้ดูนะคะ มาเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่เห็นไหมนี่ รถไฟ รถด่วนด้วยนี่พี่น้อง รถแบบหัวจรวด วันนี้นะคะ พี่น้องสิมาอัปเดตคุณยายเนาะ แม่ก็รู้สึกว่าเวียนๆ หัวพี่น้อง บ่ค่อยสบาย แบบวิงๆ ก็คือสิแม่นแบบว่า อันนั้นแหม เหมือนคุณยายจะแบบว่า เบาหวานความดันลงนะพี่น้อง ก็เลยต้องได้ไปหามื้อแลง หลาน พ่อน้องแก้มบุ๋มเลิกงาน จั่งสิได้พา หรือว่าพ่อเณรภูมิเลิกงานนะคะ สิได้ไปหาหมอ โอ้ ดูรถไฟความเร็วสูงนะคะ อันเนี้ย รถออกต่างประเทศ หัวจรวดแบบอยู่บ้านเฮาก็มีเด้พี่น้อง จรวด นั่นแหละพี่น้อง ก็เลยมาอัปเดต น้องก้อยก็กำลังจะเดินทาง ก็คิดหลายพี่น้อง ช่วงนี้แบบว่าคิดนำแม่นะ ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังใจเด้อค่ะ บ่ว่าสิเป็นทางญาติพี่น้อง ทางครอบครัวเฮา แล้วก็ครอบครัวคุณแฟนนะคะ ที่ให้กำลังใจ แล้วก็พี่น้องทางต่างประเทศ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง